โอเค ถ้าถึงจุดนี้อย่างที่ผมบอกไปนะครับผมว่าใกล้ถึงนี่ครับผมนี่ จุดน้ำวนนะครับผมอยู่ตรงนี้เลย โอเคพี่จะถึงแล้วครับอึดใจเดียว นิดเดียวเดินไม่กี่ก้าวก็ถึงแล้วทีนี้ มาเลยครับ นี่ ถึงจุดน้ำวนแล้ว
อ๋อมีน้ำวน
ก็เดินจากนี้ไปประมาณ300 เมตร
อ๋อ
ใช่ครับ200-300 เมตรก็ถึง
น้ำวน นี่จะเอิ้นว่าน้ำวน
โอ้โห เกือบแล้วเกือบแล้ว
น้ำวนก็วน
เกือบแล้ว
วนกลับมาเห็นบ่นะ
ออกมาไวกันนะเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้ออกไปกันแล้ว นะ
ตาใส่บุตรบ่
นี่
อย่างนี้
หลายคนจะไม่เห็นแบบวิวด้านบนนะถ่ายวิวด้านบนให้ดูบ้าง
ดีแหมถ้าขับโอ้ดี ขากลับแล้วไหวอยู่ดอ ไปก็รู้สึกขากลับรู้สึก
นี่คือจุดน้ำวนนะครับผม แล้วแต่วันบางวันก็แรงวันก็ไม่แรง
น้ำวนนะ เห็นบ่
นี่ครับตรงจุดนี้
ไปมาไปมานานๆมาเห็นบ่
ออกจากซอกหินพอดีมันก็จะเป็นน้ำวนนะฮะ แล้วแต่วันวันไหนก็
น้ำวนดู
แรง
เข้าใจ
พอถึงตรงนี้ก็แปลว่า ถึงแล้วก็มองไปก็เห็นเลยครับทีนี้ เดิน100 เมตร200 เมตร
มีคนมาเบิกทางทำทาง ทางมาลูก
แต่ทำไมวันนี้เสียงเบาจังเลย ข้างในไม่มีเสียงแจ้วจ้าวเลยนะ
ทำไมเงียบจังนะ
เงียบเลย
เงียบ
เสียงเงียบ
โอ้ใหญ่คงไวขนาดอะ
ถึงแล้วครับถึงแล้ว แต่ว่าต้นไม้บัง ต้องเดินไป
นี่ใส่แน่เนาะ
น่าจะเหลืออยู่กันเยอะอยู่หรอกครับแต่ว่าเสียงไม่ดังเฉยๆ
รู้เอาขยะมาวางไว้เลย ไม่รู้เอาไปเปิดถุง
แต่ว่าป่าไม้ก็ยังไม่เห็นออกไปนะไม่รู้ว่าป่าไม้เข้าไปตรงไหนกัน ถึงแล้วครับอยู่ด้านหน้าครับผม อยู่ด้านหน้า ยิ้มรับโชคเลย ออกมา <laughs> ยิ้มรับโชครอเลยแต่คนเงียบนะแต่คนเยอะคนเยอะคนเยอะแต่ว่าแค่เงียบไปเฉยวันนี้
โอ้เจอแล้วนะ
สงสัยอธิษฐานกันอยู่
โอ้นี่ไง
นี่ครับผมอยู่ตรงนี้ครับ
นะ
โอ้โหวันนี้นี่ คนแบบนิ่งเงียบไปเลย โอ้โห มาถึงแล้วครับทุกคนวันนี้คนเยอะกว่าทุกวัน นะครับ ให้ดู อ่านก่อนดูคนก่อนเลย โอ้โหวันนี้ขยะเยอะกว่าทุกวัน
ขอพรลูกขอพรให้สอบได้ที่หนึ่งจะต้องได้ที่
ก็
หยุดบอลน้องนะ นั่งนะ
โอเคเดี๋ยวเราไปข้างในคนอื่นจะได้เดินเข้ามา
บอสเป็น ยันทุบเลยนะ อย่าไปนั่ง
โอ้โห วันนี้มาขออะไรครับพี่
ขอพรขอโชค ขอทรัพย์
ขอทรัพย์อย่างเดียวเลย
ขอทรัพย์ล้วนๆเลย
ขอทรัพย์ล้วนๆเลย <laughs> นี่ครับผมเครื่อง
พอสำเร็จในทรัพย์ในพรที่ได้ก็เลยมา
ดีดีครับผม
เอาทั้งลาวและไทย
เอาทั้ง
โชคลาภ
<laughs> เอาทั้งลาวและไทยว่าอย่างนั้น
โชคลาภ
โอ้โหสุดยอดมากเลย
ได้ทั้งไทยทั้งเพื่อนบ้าน
ได้ทั้งไทยทั้งเพื่อนบ้าน
ได้ฟังมาแล้ว
นี่ผมก็จะมี หลากหลายนะครับผมนี่ ความเชื่อของแต่ละคน ก็จะมีการไหว้แบบหลากหลาย โอ้โห แต่ผมร้อนมากตอนนี้เหงื่อแตก ก็จะมีหลายคนมาต่างหลายที่
อันนี้ถ้าเราใช้โดรนบินก็ไม่เห็น
จะใช้โดรนบิน หรือว่าลวดก็ นะครับผมยิ่งแบบ ให้ทุกคนดูเอาเองแล้วกันนะครับ วันนี้น้ำลงอีกเลยเนี่ย เหมือนวันนี้น้ำจะลงอีกเยอะเลยนะ
ยังเปิดได้อยู่ไง ต้องขยับกล้องครับ ต้องขยับกล้องเดี๋ยวพี่ ทำท่า จะหันหน้าเข้าหาหันหน้าทางเดียว
ไม่รู้อ่ะโอ้โหพูดออกมาได้
นะครับผม เดี๋ยวถ่ายมุมนี้บ้าง อยากให้เห็นคนมานะครับผมอุ้ยโอ้โหเกือบไปแล้ว ก้าวเดียวเท่านั้น อ๋อนี่ไง พี่ป่าไม้ มาอีกวันมา ช่วยดูแลความสะอาดนะครับเมื่อวานผมก็เอาไปถุงหนึ่ง วันนี้เยอะกว่าทุกวันเพราะว่าเป็นวันอาทิตย์ นะครับ วันนี้มากันกี่คนครับพี่
หลายคนอยู่ครับ
หลายอยู่นะวันนี้ เห็นเดินเรียงรายกันมา เฉพาะป่าไม้หรือว่ามีหน่วยงานไหนมาอีกครับ
การท่องเที่ยว
อ๋อการท่องเที่ยวก็มานะครับผมมาดูสถานที่ไปแล้วนะครับการท่องเที่ยวมาดูงานครับ แล้วก็กรมป่าไม้ ขอบคุณเจ้าหน้าที่ป่าไม้นะครับผมที่มาเพราะว่าวันนี้เยอะ นะ วันนี้เยอะ เมื่อวานผมก็เก็บไปเกือบหมด นะครับ เหลือไว้แต่คนที่เพิ่งไหว้เมื่อวานนี้ก็ยังไม่ได้เก็บให้ ก็เก็บเป็นแบบข้ามวันนะครับที่เขาไหว้ข้ามวันแล้ว นะครับ เดี๋ยวจะได้เอากระถางธูปเข้ามาจะได้จุดกันจุดเดียว นะครับ น่าจะเป็นช่วงบ่ายๆ เดี๋ยวพี่คนนั้นจะเข้ามาช่วงบ่ายๆนะครับ โอ้โหนี่ บรรยากาศ คือขอแล้วได้จนได้อยู่นะครับผมไม่ได้พูดเล่นนะ ขอแล้วมันได้มันก็เลยได้อยู่ต่อนะครับ ถ้าขอไม่ได้ผมก็คงไม่ได้อยู่นะ ก็ให้ทุกคนพิจารณาเอานะครับไม่ได้พากันงมงายนะครับ คนที่เขาเชื่อคนที่เขาอะไรเขาก็เลยได้กัน โอ้โหตรงนี้แบบ แสงกระทบนี่แบบเงาวาวเลยนะครับผมนี่ ครับมุมนี้10 เท่า ให้ดู10 เท่าเลยครับผมเนี่ย ตรงนี้บ้างตรงนี้10 เท่าบ้าง ภาพมันมัวโอเคชัดแล้ว ดูผิวดูผิว ให้ดูผิวนะครับผม อาจจะมีกิ่งไม้บังนิดนึง ให้ดูผิวนะครับ อันนี้ผมซูม10 เท่าเลยนะ นี่ เดี๋ยวขออนุญาตเดินเข้าข้างในก่อน ให้ทุกคนได้เห็นมุมด้านในบ้าง คือยาวมากนะทุกคนนี่ดูสิ ยาวมาก เดี๋ยวผมจะไปถ่ายข้างในให้คลิปถัดไปนะผมจะไปถ่ายข้างในโน่นนะครับให้ขอพักก่อน นะครับนี่ ยาวมานี่เลย เดี๋ยวดูตรงกอไผ่นี้ครับ แสงเข้าตาผมมองไม่เห็นนะแต่ว่ากล้องน่าจะเห็นชัดอยู่10 เท่า นี่ครับให้ดู10 เท่านะครับผม ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ฝากดูโฆษณาขั้นกลางระหว่างคลิปจนจบนะครับผมใน YouTube นะครับผม ฝากด้วยนะครับผมแล้วก็กดไลค์กดแชร์กันเหมือนเดิมนะครับเป็นกำลังใจให้กับจอนนี่นะครับผมที่ถ่ายทำให้กับท่านได้ดูในทุกๆวัน แล้วก็ให้พี่น้องประชาชนที่อยู่ไกลได้เห็นได้ดูแล้วก็มีโอกาสก็ได้เดินทางมากัน นะครับสำหรับคนที่มีความเชื่อก็จะ ขอพรนะครับผม นี่ครับ สวัสดีครับ